ว่าครับผมไปฮับเพื่อนมาครับ ตอนนี้ผมไปฮับคนไร้บ้านมาครับผม นี่ครับคนไร้บ้านครับซุปชิโรยาตะนะครับ ใครจำหัวนะครับแอดแอดเพื่อนผมมานะ ผมก็ห้ามแอดหมดนะครับ ใครแค่เล่นตัวก็แอดมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาชื่อ ใส่ชื่อไว้ครับ ครับ นี่เราต้องรีบเข้าบ้านตัวก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ดึกมากเลยครับ จะโดนผีผีข้างบ้านนี่ตีแล้วครับ เข้ามาครับ เข้ามา นี่ครับ นะครับเราก็เจอกัน <laughs> เราก็เจอกันตีผีนะครับ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ ไปเลยนะครับ ชิบหาย อุ้ย เกือบตายนะครับ เกือบตาย แต่ก็รอดมาได้นะครับ ขนาดยังหัวบานยังเอาผมมาลงนะครับ มาเลย มาเลย นี่ นี่ มากล้ามาดี นี่ผมเอาเท่แล้วนะครับ แล้วก็มัดครับ มันสี่ต่อหนึ่งครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับแล้วผม นี่ครับ เดี๋ยวผมบอกคุณนี่นะครับว่าไป ขุด ลงมาดู ไอ้เหี้ยไอ้กะโหลกไอ้สัส ขอโทษครับ กะโหลกกะโหลกไอ้กะโหลกนี่ เดี๋ยวก็ต้องโดนผมครับสักวันครับกะโหลกตัวนี้ เดี๋ยวดูครับ กะโหลกโดนผมตีตายครับ ดีนะครับ อือนี่ครับนี่ครับผม ใช้คำพูดมันนะครับ โอ้ใส่หมูนะครับตายครับนะครับ ทำให้บ้าน แต่งบ้านเพิ่มนี่บอกว่าใดครับดูกันเลย นี่ ลาเจอนะครับผมอังกฤษวรรณคำครับ เดี๋ยว แม่นนะครับ แม่นนะครับ นี่ เนี่ยผมบอกให้ไปหาใบหินครับ ไปหาใบหินมาครับ ผมจะตัดไม้เองครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาต ตัดไม้เตรียมไม้ให้เขานะครับ เนี่ยผมไปดูวิธีการเล่นไม้เบื้องต้นนะครับนี่ตรงนี้จะเปิดได้ครับ กดย้ายตรงนี้ก็ตัดแล้ว นี่ครับ วีกับเข้านะครับกับเข้า เราตายนะครับ นี่ครับ ขนแกะนี่ดีนะครับของดีนะครับ ของที่ทำใช้ได้ตลอดเลยนะครับขนแกะนี่ แกะ แกะหัวโล้นนะครับ นี่ครับ แกะหัวโล้น นี่ครับทะเลทรายทะเล ทะเลทรายทะเลทรายครับ นี่งามกว่างามครับ บอกเลยครับ beautiful ครับ นี่ครับ ก็เป็นเตียงเพื่อเพื่อนเขาเลยครับ นี่ครับ คนละเตียงครับคนละเตียง ผมจะไปตัดไม้ตามที่ผมบอกไว้นะครับ ผมบอกให้ คนนั้นไปหามาหินให้ผมครับให้บัตรนักครับบัตรนัก นี่ปักนักมาเล่นด้วยผมนะครับ มาครับ ไม่ม่วนครับคืนนี้ชิวๆครับแต่กี้ผมฝนตกครับ ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ฟังด้วยผมนะครับ ม่วนจะแต่ครับเสียงฝนตกโอ้ย <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวตัดไม้หัวตัดได้ไม่เยอะแล้วเนาะ เอา เอาไม้ไม้ ไปแปลงบ้านนะครับ นี่ครับ อืมผีครับผีต้มบีครับ อืมถ้ำครับถ้ำ เดี๋ยวผมบอกกับเพื่อนผมครับปักแรกว่าผมเจอถ้ำ ปักแรก นี่ครับ ผมเพื่อนผมบอกได้ เหล็กดิบมาครับเก้าอันครับผมบอกกูจอบมัน นี่ครับ ครับจัดของนะครับจัดของ <coughs> เดี๋ยวผมมาแปลงชั้นสามต่อนะครับผม ผมบอกว่า I'm gonna build a second floor นะครับแล้วผมจะแปลงชั้นสองต่อครับผม หัวใจอะนะครับ ปิดครับปิดโทษทีครับ ถ้าแปลงชั้นสองเสร็จผมจะย้างนะครับ นี่ครับผมบอกเพื่อนผมนี่หูมือขนาดนะบักแฮกเก่งขนาด บอกว่าจะแปลงชั้นสามนี่เตรียมรอเลยครับ ไม้ครับไม้ เดี๋ยวครับ หนึ่ง หนึ่งสแต็กครับหนึ่งสแต็กในเกมนี้เท่ากับหกสิบสี่นะครับ จำไว้ครับจำไว้ ผมจะแปลงตรงขึ้นชั้นสองตรงนี้นะครับ บอกเลยครับเท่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  ผมโละ โละอันเก่าออกนะครับ โละอันเก่าออก แปลงชั้นสามตรงนี้ครับ ครับบ้านไม้บ้านไม้ นี่ครับ ครับ บ้านเขานี่อยู่กันแบบอบอุ่นนะครับ นี่ครับ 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 ได้ครับ สามสามครับต่อกันแล้ว ที่นี่หอแผงประตูบ้านครับ ครับประตูบ้านนี่หอแผงไม่ใช่แน่นอนครับ แล้วหอนี่ออกเลยทางครับ ทางนี้ก็ออกได้ครับทางนี้ เอ๊ะ มารับมารับ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับจัดของกัน เขาก็ทุบอันนี้ขวางนะครับ นี่ครับ เป็นกระจกหน้าบ้านนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็วางประตูไปครับ นี่ เดี๋ยวถ้ารู้สึกว่าเปลืองไม้ครับเราต้องรู้สึกว่าเปลืองไม้ครับเพราะไม้อันนี้เราหาเองครับมือครับ เราตัดแล้วเราปลูกครับผม นี่ครับ <coughs> ไม้นี่ก็ไม้รักธรรมชาตินะครับ ไม้พี่ลมพรนะผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับไปแล้ว นี่นะครับบ้านผม นี่ครับฟูมือมากเลยครับมานอนเลยครับ ตื่นเช้ามานี่ก็ทำงานต่อนะครับ มายุดมาพักครับผม ครับเอาทุกคมครับ <coughs> เจ็บคอครับ ขออภัยครับ ผมมีเสลดนิดหน่อย นี่ครับ บ้านโฮ นี่ครับ นี่ ผมมี สายเลือด จินตนาการวิศวงวิศวะ อยู่นิดหน่อยครับ หลักการไม่จำเป็นครับ เน้น เน้นอารมณ์ นี่ครับ บ้านในฝันเลยครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม ผมก็จะแปลงชั้นสอง แปลงหลังคา แปลง นี่คือเสร็จนะครับผม แล้วค่อยไปพัก นี่ครับ นี่ เป็นอย่างครับ ผมมาแต่งง่ายๆนะครับ จะมาบายจังนะ ผมเอามาอยู่ครับ เดี๋ยวผมตัดไม้ต่อครับ แปลงขวานครับ ขวานผมอันเก่านี่ สีส้มนะครับ สีส้ม ผมเรียนรู้วิธีการวิ่งมาครับ นี่ครับ โอ้ ขุดบ่ถึง เฮ้ย แขนผมสั้นนะครับผม นี่ครับ เอาตัดไม้นี่เรา ทำแบบนี้ผมทำปัจจัยสี่นะครับผม ปัจจัยสี่ของมนุษย์ ปัจจัยที่หนึ่งคือบ้านผ้าห่มครับผม เดี๋ยวผมก็ปลูกคือนะครับ ผมเป็นคนรักธรรมชาติ ผมทำแบบนี้เพราะผมจำเป็นนะครับผม นี่ กับกำต้นเลยครับ กำต้น โอ้ย แล้วคามือแล้วครับ แตกคามือแล้ว ขวานแตกครับ ขวานแตก นี่ครับ ไม้นี่ผมก็เอามาครับ นี่ครับ ปลูกนะครับ ปลูกเงียบดูครับ เงียบนี่กับฟาร์มนะครับ ฟาร์มสวนนะครับ สวนเล็กๆ นี่ ถ้าจะขึ้นงามครับ เราต้องมีเสาของบ้านด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันแบบจะล่มครับ นี่ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับที่สอน วิธีเป็น ชาวบ้านผมมาครับ นี่ครับ พอได้อีกแล้วเขาต่อเลยครับ เดี๋ยวผมเอาไม้นี่เป็น เป็นตัวข้างนะผม ครับ ไม่ต้องห่วงครับผมคนเลือกครับ เกมนี้อย่างมาเลิกง่ายเลิกง่ายง่ายครับผม แต่กี้ บ่มีหยังครับแต่ที่ผมเลิกตกที่สูงได้ครับ นี่ครับได้ครับ โครงบ้านครับโครงบ้าน ทำให้ชั้นสองแข็งแรงขึ้นครับ นี่ครับ สองสามครับ หนึ่งสองสามครับ <coughs> โอ้ยเป็นหวัดนิดหน่อยครับ ยังเข้าจมูกอยู่ครับผม นี่ครับ ต่อไปเลยครับ สาเหตุที่ผมใช้ไม้แปลงบ้านครับพ่ออย่างไร แต่คนอื่นก็ใช้ไม้แปลงบ้านเหมือนผมนะครับง่ายๆครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วครับตีนะครับ พอแล้วครับ มาต่อพรุ่งนี้ครับ